แต่ลูกทีมเขาอยากปลูกนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกเพจ อ่ะ เรามาต่อเนาะ เมื่อกี้สัญญาณเน็ตหลุดไปนะคะ มาค่ะ เรามาต่อ กับภารกิจหว่านปุ๋ยช่วยช้างตกงานนะคะ โอเค ได้ยินภาพกับเสียงชัดเจนหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะทุกคน โอเค ได้ยินเสียงชัดเจนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราตัดสลับมา ดูบรรยากาศสดๆตอนนี้นะคะ อ่ะ โอเค เมื่อสักครู่นี้นะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่ค่อยดีก็เลยต้อง LIVE ใหม่นะคะ อ่ะ บรรยากาศตอนนี้ค่ะ ควานช้างก็ ทยอยไปหว่านปุ๋ยใส่หญ้าเนเปียที่ตรงนู้นละ นะคะ ก็ใกล้เสร็จแล้ว วิธีการหว่านอย่างที่อธิบายไปเมื่อ LIVE เมื่อกี้นะคะ ก็คือ ก็คือจะเหมือนหว่าน หว่านปุ๋ยตามร่องที่ปลูกหญ้าค่ะ แล้วก็รอให้ฝนตก ปุ๋ยเนี่ยเขาเป็นปุ๋ยแบบอัดเม็ดเนาะ พอฝนตกเนี่ยเขาก็จะละลาย แล้วก็ ช่วยบำรุงดิน แล้วก็บำรุงต้นให้หญ้าเนี่ยโตออกมาอย่างงดงามค่ะ ร้อนไหมคะ ร้อนค่ะ ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ฝนไม่ตก แต่ว่าเมื่อเช้าตกปล่อยๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ท้องฟ้าโปร่งแล้วก็อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว อ่ะ โอเคเนี่ย ก็จะเป็น ภาพบรรยากาศสดๆตอนนี้นะคะ ในโครงการช่วยช้างตกงาน ถ้าลูกเพจได้ติดตามเรา แล้วก็ดำเนินโครงการนี้มาประมาณสองเดือนแล้ว เนี่ย จากต้นแค่นี้ค่ะ เขาจะโตขึ้นมาสูงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ต้องรอทางเราอัปเดตให้อีกทีเนาะ เพราะว่าเราก็จะมีการอัปเดตอยู่ตลอดนะคะ เพราะตอนนี้ต้น หญ้าเนเปียเนี่ยสูงขึ้นเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้เป็นยังไง คือหญ้าเนี่ย หญ้าเนเปียที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ค่ะ ถ้าเขาโตขึ้นมาเนี่ย ควานช้างก็จะ ก็จะตัดเอาไปให้ช้างได้กิน คืออธิบายอย่างเงี้ยว่าหญ้าเนเปียเป็นพืชเศรษฐกิจที่ ต้นทุนไม่สูง แถมยังมีคุณค่าทางอาหารที่แบบทำให้ช้างเขาได้อิ่มอะค่ะ อ่า โอเค เดี๋ยวทางนั้นเราไปดู แม่ครัวนะคะ เป็นนักข่าวอีกหนึ่งคนค่ะ ที่ ที่ อ่า ดูแลกิจกรรมโครงการนี้นะคะ ก็ เขาก็ทำอาหาร เตรียมเอาไว้ให้กับ เหล่าควานช้างค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์เขาหน่อยนะคะ คือ นักข่าวคนนี้นะคะ ก็คือพี่ชื่อพี่โนเขาก็รับบทเป็นแม่ครัวมาสามวันและช่วยทำอาหารให้กับให้กับเหล่าควานช้างเป็นยังไงบ้างคะพี่นุกนะ
วันนี้ก็ส้มตำ everyday เหมือนเดิมค่ะสามวันแล้วก็ส้มตำก็คือร้อนๆนะเนาะมันก็ต้องส้มตำคือเราจะหาเมนูอื่นมาแล้วก็แบบต้มแซ่บอะไรเงี้ยก็
อืม มันก็ยากอะเนาะ
ยากเพราะอยู่กลางทุ่งก็คือต้องส้มตำง่ายสุดค่ะ
อ่า
ก็คือเปิดร้านในนี้รับบทเปิดร้านกลางทุ่ง
ใช่ ถ้าลูกเพจได้ติดตามทางเพจอีจันเนาะก็เมื่อวานนี้ก็จะมี รูปภาพเป็นอัลบั้มเนี่ย เราก็เนี่ยค่ะ คนนี้แหละ พี่หนูก็เป็นคนทำนะคะ ควานช้างบอกอร่อยมากถูกไหม
รับบท ใช่เมื่อวานเขาก็ชมอร่อยนะก็ไม่รู้ไม่ได้ใส่ผงชูรสเลยจริงๆค่ะ <laughs> อุ้ยมี
เมื่อวานทำอะไรนะคะ ที่บอกใส่ มะกอก
อ๋อก็คือส้มตำใส่มะกอกวันนี้ก็มีเหมือนกันมีมะกอกเมื่อวานพี่เขาไปขึ้นให้จากต้นที่ที่สวนเลย
อืม ได้มาสดๆทำกันสดๆแต่ว่าล้างก่อนเนาะ
ล้าง
อ่ะนี่นะคะ
อันนี้ก็คือมือขูดของเรา
เขาเรียกว่าเป็นรสมืออีจัน
ใช่รสมืออีจันเสน่ห์ปลายจวัก
สวยด้วยทำอาหารเป็นด้วยที่หนึ่ง อ่ะนี่นะคะ
ยืนหนึ่งนะคะเพราะว่าทุกคนนั่งหมด
นู่นค่ะเหล่าควานช้างนั่งแม่ครัวไอ้แม่ครัวยืนไอ้แม่ครัวนั่งอ่ะงงแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ไปค่ะไปดูจะเสร็จละแป๊บเดียว
อ่ะโอเค ก็เดี๋ยว เราติดตามเมนูนี้ได้ที่ทางเพจนะคะ เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะ สนุกมากค่ะ
<laughs> สนุกมาก แต่ว่าเหงื่อออกกันนะแม่ ไม่เหนื่อยเนาะ
ไม่เหนื่อย
แดดร้อนเฉยๆเนาะ
จ้า
<laughs> ขอบคุณค่ะ อ่า นี่นะคะก็ ใกล้เสร็จแล้ว โอเคเนี่ย สุดนู้นค่ะสุดบริเวณนู้นเลย ก็หว่านจนจะเสร็จละเนี่ยค่ะ ลักษณะปุ๋ยก็จะเป็นแบบนี้เป็นเม็ดๆนะคะ เป็นปุ๋ยอัดเม็ด อันนี้คือลักษณะปุ๋ยนะคะ พอฝนตกเขาก็จะละลาย พอละลายปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปบำรุงต้นบำรุงดิน หญ้าเนเปียที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ เพิ่งปลูกเมื่อต้นเดือนเอง แต่ว่า เขาค่อนข้างที่จะโตขึ้นมาไว แต่ว่ามันจะสูง อีกเยอะเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ ทาง ทีมงานปลูกหญ้าก็จะ เดินทางกลับกรุงเทพแล้วค่ะ ก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วเราเดินทางมาตั้งแต่วันที่สิบแปดนะแล้วก็สิบเก้าเริ่มหว่านปุ๋ยเป็นวันแรก จนมาวันนี้ค่ะหว่านปุ๋ยวันที่สาม พื้นที่กว่าหกสิบไร่ นะคะก็ ทีมงานอีจันทีมงานเพชรเกษมแล้วก็เหล่าควานช้างก็มาช่วยกันมันก็เสร็จไวอะค่ะ ก็ต้อง รอดูการเจริญเติบโตของ ของหญ้าค่ะว่า เขาจะโตขึ้นมาเป็นแบบไหนเพราะว่าอันนี้คือได้รับการบำรุงอย่างเต็มที่เลยเพราะว่ามีปุ๋ย มาใส่อยู่ด้วย เหนื่อยไหมคะ ไม่นะ สนุกเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยว โอเคค่ะบรรยากาศสดๆตอนนี้นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะจบไลฟ์และ มาอัปเดตให้ลูกเพจที่ติดตามโครงการช่วยช้างตกงานเนี่ยได้ได้ดูกันเนาะ ลูกเพจที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะมีใครติดตามโครงการนี้มาตั้งแต่เริ่มแรกเลยไหมคะ ขอ อยากเห็นอยากอยากรู้ว่าแบบมีใครติดตามมาตั้งแต่เราเริ่มดำเนินกิจกรรมมาเลยแล้วก็แบบติดตามมาโดยตลอด นี่นะคะ เมื่อสักครู่ที่ให้ดูไปอะค่ะทาง ทาง พี่นุกนะคะนักข่าวเขาก็ได้ทำอาหารซึ่งทุกวันที่มาเราก็จะมีการซื้ออาหารซื้อวัตถุดิบอะค่ะมาเตรียมทำให้กับเหล่าควานช้างพอเนี่ยเขาหว่านปุ๋ยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอตอนเที่ยงก็จะมารับประทานอาหารด้วยกันเนาะ อ่ะโอเค วันจันทร์แบบนี้ฝนตกไหมคะรับชมกันอยู่ที่จังหวัดไหน นี่นะคะเหล่าควานช้างก็ นั่งพักกันแล้วเดี๋ยวเรารอ รับประทานอาหารวันนี้ก็มีเมนูส้มตำค่ะ นี่คือช่างภาพของเรานะคะ
ว่าแล้วต้องวนมาทางนี้
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ช่างภาพของเราเป็นหญิงแกร่ง อ่ะ โอเคค่ะรูปเพจทุกคนก็ พอสมควรแล้วเพราะว่า ควานช้างก็ หว่านปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะ อ่าอันนี้คือหญ้าเนเปียที่ปลูกไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามารอติดตามอัปเดต กันอีกนะคะว่าเนี่ยหญ้าที่ปลูกไปตั้งแต่ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยเขาจะโตขึ้นมา สูงถึงแค่ไหนแล้วก็ จะเอามาให้ช้างกินได้ยังไงบ้างนะคะ ซึ่งปลูกหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถตัดเอาไปได้ประมาณ สามสี่ ปีเลย อันนี้ตามข้อมูลที่ควานช้างบอกเนาะ ที่จังหวัดสุรินทร์ค่อนข้าง ร้อนค่ะ เพราะว่าแดด